การรับรู้คือ การที่สมองของเราตีความและทำความเข้าใจกับสิ่งที่ประสาทสัมผัสของเราได้รับ เช่น การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส ทำให้เกิดประสบการณ์และความเข้าใจเกี่ยวกับโลกรอบตัว ทัศนคติคือ ความคิดเห็น ความรู้สึก หรือแนวโน้มพฤติกรรมที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นไปในทางบวกหรือทางลบก็ได้ ทัศนคติสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่น ประสบการณ์ การเรียนรู้ การสังเกตผู้คนรอบข้าง และส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคล การรับรู้และทัศนคติต่างกันอย่างไร สรุป การรับรู้คือกระบวนการตีความข้อมูล ส่วนทัศนคติคือการประเมินหรือความรู้สึกที่มีต่อสิ่งนั้น การรับรู้มีผลต่อการสร้างทัศนคติ และทัศนคติก็มีผลต่อการรับรู้เช่นกัน ทัศนคติในการทำงานแบบไหนเป็นสิ่งสำคัญ จากการสัมภาษณ์โดยใช้แบบสอบถาม Google Form พบว่าผลสรุปของการสัมภาษณ์ผ่านแบบสอบถามทั้งหมด 17 คน โดยแบ่งเป็นเพศชาย 29.4% เพศหญิง 70.6% โดยประกอบอาชีพดังนี้ นักเรียนนักศึกษา 70.6% ครูอาจารย์ 5.9% พนักงานออฟฟิศ 11.8% เทรนเนอร์ 5.9% ทำงานโรงงาน 5.9% และทหาร 5.9% โดยจะเฉลี่ยอายุได้ดังนี้ อายุ 13-20 5.9% อายุ 20-35 94.1% ดูข้อมูลจากแผนภูมิจะสรุปได้ว่า ทัศนคติในการทำงานแบบไหนเป็นสิ่งสำคัญ ได้แก่ 1. การมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และส่วนรวม 2. การตรงต่อเวลา 3. การเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นหรือเพื่อนร่วมงาน และข้อเสนอแนะเพิ่มเติมคือ การทำด้วยความจริงใจ สำหรับการนำเสนอวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ